สวัสดีค่ะ การที่เขาเงียบไป เขาไม่รักเราแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราทะเลาะกัน การที่เราได้ทะเลาะกันเนี่ยส่งผลต่อความรู้สึกในเวลานี้ และเขาก็เงียบด้วย เรามาดูกันนะคะว่าไพ่กองที่หนึ่งอยากจะบอกอะไร ถ้าคุณเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เลือกไพ่กองที่สองค่ะ อยากจะบอกอะไร ถ้าคุณเลือกไพ่กองที่สองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ที่ชอบมีการพยากรณ์และทำนายดวงที่เกี่ยวกับธาตุราศีเนื้อคู่คู่สมพงษ์นะคะอ่ะคำเฉลยกองที่หนึ่งจากโชคชะตานะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ การเงียบไปของเขาเป็นการทบทวนค่ะ เขารักคุณมาก มากพอที่เดี๋ยวเขาจะกลับมาทักทายคุณเองค่ะ แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมดีใจด้วยนะคะ คนที่เลือกกองหมายเลขสองเขาเงียบไป การทะเลาะกันครั้งนี้อาจจะมีแตกหัก เขารู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกว่าเราเนี่ยใช้คำพูดที่รุนแรงกับเขาพอสมควรนะคะ แต่ว่าจะมีเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันนะยังไงคะ คุณเป็นฝ่ายง้อก่อนจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเขายังคงประวิงเวลาไว้อยู่จ้า